นี่คือชีวิตที่เป็นจริงของผู้คนที่ครั้งหนึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ชาวชนบท ชาวนาเหล่านี้คือผู้ที่ได้รับความบอบช้ำมากที่สุดจากคำว่าพัฒนา กระแสแห่งทุนนิยมและความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีเพราะทรัพย์สินแห่งแผ่นดินและธรรมชาติถูกดูดไปใช้สร้างตัวเลขทางเศรษฐกิจแทบหมดสิ้น
ที่นาที่สืบทอดความเป็นเจ้าของกันมาหลายชั่วอายุคน เหลือให้เห็นเพียงเท่านี้ ผู้คนจากชนบทละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดเข้าไปเผชิญโชคและดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในเมือง
บทพิสูจน์ของการดำรงอยู่ของชุมชนชาวนาที่ตะโหมด จากปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน ย่อมยืนยันได้ว่าชุมชนชาวนาสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็ง โดยใช้ภูมิปัญญาของท้องถิ่นและความตั้งใจจริงของคนในชุมชนเป็นเดิมพัน ชุมชนตะโหมดนับเป็นชุมชนเก่าแก่เล่ากันว่าคนกลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในชุมชนนี้เป็นชาวมุสลิมมีอาชีพหลักคือทำนา
บ้านตะโหมดนี้ สันนิษฐานว่า น่าจะมาจาก คนไทยมุสลิมเป็นผู้ตั้งรกรากก่อนเพื่อน จะสันนิษฐานได้ว่าชื่อของบ้าน แล้วก็ชื่อของนา ชื่อของหนองชื่อของห้วยอย่างพวกนี้ล้วนแล้วแต่ชื่อชาวไทยมุสลิมทั้งนั้น อาทิเช่นชื่อห้วยตุเรม ห้วยตุโล่ง นายาเจ๊อะไรอย่างพวกนี้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อของบ้าน ชื่อของบ้านน่าจะมาจากคำเพี้ยนชื่อของคน ชื่อของคนก็คือโตหมูด มาเพี้ยนเป็นต่ำโหมดใช่ เพราะสันนิษฐานว่าหรือว่า จากคำเล่าของผู้สูงอายุหลายคนมา มาประยุกต์กันก้าวก็อยู่ในที่อันเดียวกันก็คือ การฝังศพของคนไทยมุสลิมนั้นฝังศพที่ในวัดตะโหมดเพราะในวัดตะโหมดนี่เป็นอยู่สองซีก โดยทางน้ำไหลผ่านกลาง ทางซีกทิศเหนือ เป็น เป็นที่ฝังศพของชาวไทยมุสลิมแล้วทางทิศใต้ ของคลองนั้นก็เป็นที่ฝังศพของไทยพุทธเพราะแต่ก่อนนั้นการการฝังศพทั้งไทยพุทธทั้งไทยมุสลิมฝังศพทั้งนั้นไม่เผาเหมือนปัจจุบัน อันนี้เป็นที่ สังเกตได้ว่าน่าจะมาจาก ผู้ที่บุกเบิกก่อนนั้นคงจะเป็นชาวไทยมุสลิม
คำว่าตะโหมด ไม่มีบันทึกไว้ในพจนานุกรม แต่เชื่อกันว่าเป็นคำเพี้ยนมาจากคำว่าโต๊ะหมุด มีหลักฐานเก่าแก่ที่พบเห็นอยู่ในปัจจุบันคือ ที่ฝังศพโต๊ะละหมาด ต่อมาชาวไทยพุทธก็เลยอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆกัน ประวัติศาสตร์การตั้งถิ่นฐานบรรพบุรุษของชาวตะโหมดแห่งนี้ เกิดเป็นความรักความผูกพัน ของคนสองวัฒนธรรมเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ถือได้ว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าสืบสานเป็นพลังชุมชนที่แข็งแกร่ง ชุมชนบ้านตะโหมดหมู่ที่สามแห่งนี้ก็เป็นเหมือนชุมชนชาวนาที่อื่นๆที่ต้องเผชิญหน้ากับกระแสทุนนิยมที่มีระบบผูกขาดโดยมีพ่อค้าเป็นผู้กำหนดสินค้าเอง ผลิตผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือยางพาราหรือผลิตผลอื่นๆจะถูกกดราคาและเอารัดเอาเปรียบทุกวิถีทาง
ทางอยู่รอดของเกษตรกรนั้นคือการรวมกลุ่ม เพราะทำให้เกิดอำนาจในการต่อรองในเรื่องของราคาในเรื่องของ ร่วมกันผลิตร่วมกันซื้อร่วมกันขาย ทีนี้การรวมกลุ่มมันก็เหนื่อยยากลำบากในระยะแรก เพราะปัญหามากมายหลายประการด้วยกัน แต่ที่ประการสำคัญที่สุดมีปัญหาใหญ่ๆสองประการก็คือหนึ่งเรื่องของคณะกรรมการที่ขาดความรู้และประสบการณ์ในการนำทำงาน ในประการที่สองคือทัศนคติของสมาชิกที่เปลี่ยนได้ยาก เพราะเขาชอบอิสระเสรี ถือว่าการเข้ารวมกลุ่มจุกจิกยุ้มหยิม บางครั้งเนี่ยเรามีความตั้งใจต้องการที่จะช่วยเหลือเขา แต่ทำไมเขามองเราว่าเราเข้าไปเพื่อหาผลประโยชน์ อันตรงนี้เราต้องใช้เวลาต้องไปถึงบ้านเขาบ้าง ต้องพบกันที่ไหนก็พูดเรื่องของกลุ่ม เพราะฉะนั้นคณะกรรมการทุกคนจะต้องทำใจได้นะ ถ้าหากว่าเราท้อแท้เมื่อไหร่ งานของเราที่เราเคยคาดหวังตั้งใจไว้ว่าการแก้ปัญหาของเกษตรกรนั้น เราจะต้องทำด้วยการรวมกลุ่มเท่านั้น
ด้วยบุคลิกความเป็นผู้นำและความตั้งใจจริงของนายเฉลียวชนินทยุทธวงศ์ ซึ่งอดีตเป็นครูและกำนันของที่นี่ ท่านคือผู้เริ่มต้นในการรวมกลุ่มเกษตรกรที่ตะโหมดขึ้น โดยชักชวน นายวันขุนจันทร์และผู้นำชาวบ้านคนอื่นๆมาประชุมหาปัญหาให้พบ คิดแก้ปัญหาให้จริง จากแผนการพัฒนาอาชีพที่ทำกันอยู่อย่างจริงจังและอดทน บทพิสูจน์จากการนั่งคุยกันในกลุ่มเล็กๆอย่างไม่เป็นทางการ แต่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ทำให้เกิดพลังการรวมตัวกันอย่างคาดไม่ถึง จาก ห้าหก คนที่ริเริ่มและประสานต่อไปยังชาวบ้านคนอื่นๆ จนในที่สุด พอศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สมาชิกร่วมบุกเบิก หกสิบเจ็ด คน ตกลงใจไปจดทะเบียนกลุ่มที่สำนักงานเกษตรอำเภอ
แม้ว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะมีการศึกษาจบชั้นประถมปีที่สี่ มีเพียงกำนันเฉลียวเพียงคนเดียวที่จบชั้นมัธยมปีที่สาม แต่ทุกคนต่างก็อาสาที่จะทำงานให้กลุ่มอย่างแข็งขัน ทั้งๆที่กลุ่มไม่มีแม้แต่เงิน อุปกรณ์เครื่องมือใดๆ หรือแม้แต่สำนักงาน
ในหนึ่งอาทิตย์แต่ละคนต้องมาทำงานให้กลุ่มสองวันเต็มๆหมุนเวียนกันมาทำงานบริการสมาชิกเช่นเรื่องการซื้อขายปุ๋ยจัดการในเรื่องการรวมผลิตผลทางการเกษตรไปขายร่วมกัน สมาชิกหกสิบเจ็ดคนยุคแรกต้องเสียสละเงินกันด้วยคนละห้าสิบบาท แต่ก็ทำให้เราทำงานร่วมกันได้อย่างไม่ท้อถอย พลังของการรวมกลุ่มนับเป็นต้นทุนที่มีคุณค่ามหาศาล เป็นพลังที่ช่วยขับเคลื่อนให้กลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมดพัฒนาแนวทางการพึ่งพาตนเองอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นทุกวัน พร้อมๆกันนั้นกลุ่มบุกเบิกนี้ได้สร้างกฎเหล็กของกลุ่มขึ้นมาข้อหนึ่ง เพื่อเป็นเกราะป้องกัน ไม่ให้เส้นทางการทำงานเรรวนและออกนอกลู่นอกทาง
กฎเหล็กก็คือกฎที่ลุงตั้งขึ้น ให้พวกคณะกรรมการทุกคนน่ะ ปฏิบัติ คือหมายความว่าถ้าสมมติว่าเรามาอยู่ร่วมกันหลายๆคนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้พวกคณะกรรมการดำเนินงานเนี่ย ถ้าสมมุติว่าไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มี อะไร อะไรอยู่ก็แสดงว่าเหลวแหลก กฎเหล็กอันนี้ลุงตั้งขึ้นมาโดยการที่ว่า ของที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างนี่ ให้พวกเราทั้งหมดเนี่ยเลิกหมด เช่นไอ้พวกการพนันอะไร ทำนองนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสามัคคี การเสียสละ แล้วก็ เราเราจะต้อง มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกันและเรา ถึงจะอยู่ร่วมกันได้
กฎเหล็กและอุดมการณ์ของกลุ่มสร้างศรัทธาแก่ชาวบ้านคนอื่นๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประกอบกับชุมชนตะโหมดแห่งนี้มีโครงสร้างของชุมชนที่ดีและโดดเด่นมากด้านศาสนาและวัฒนธรรม วิถีชีวิตของคนในชุมชนจะผูกพันอยู่กับศาสนาที่ตนนับถืออยู่อย่างมาก แม้จะเป็นชุมชนสองศาสนา พุทธ มุสลิม แต่สามารถผสานแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวได้ นั่นคือมีธรรมะอยู่ในหัวใจ ภาพชีวิตที่งดงามของที่นี่จึงมีให้เราพบเห็นอยู่เสมอ
ระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมของชุมชนบ้านตะโหมด มีความเป็นอยู่ มีความ รักมีความผูกพัน ฉันเครือญาติกันมาก่อนเป็นเครือญาติสัมพันธ์กันมาก่อน <coughs> เพราะว่า ทุกคนที่นับถือทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมเราถือว่าศาสนานั้น อุปมาเหมือนกับยานพาหนะที่จะนำบุคคลไปสู่จุดหมายปลายทาง สุดแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ยานพาหนะชนิดไหนในการดำเนินชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทาง ฉะนั้นจึงเห็นว่าในชุมชนนี้ ไม่เกิดการรังเกียจ ไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบทางศาสนาทั้งสองฝ่าย มีฮานบุญฮานกุศล เรื่องของศาสนา ทั้งพี่น้องไทยพุทธไทยมุสลิมก็ จะไปมาหาสู่ ไปให้การช่วยเหลือ แก่กันและกัน มีฮานวัด พี่น้องมุสลิม <coughs> เข้ามาเข้ามาให้การช่วยเหลือกับวัด มีฮานทางมัสยิด พี่น้องไทยพุทธก็ไปการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมนั้นตามกำลัง ที่จะพึงช่วยเหลือแก่กันและกันได้ เวลามีฮานบุญประกอบพิธีเป็นประเพณีของชาวบ้านตะโหมดที่ เขาจะมีพิธีมีวันทำบุญอยู่วันหนึ่งคือวันที่สิบเจ็ด เมษายนของทุกปี ทั้งพี่น้องทั้งสองฝ่ายนี้จะไปร่วมประกอบพิธีให้แก่ อุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษ ประจำปีอยู่ทุกๆปี ทั้งสองฝ่ายคือเป็นการ รักษาธรรมเนียมประเพณีของบรรพบุรุษแต่เก่าก่อนมาซึ่งซึ่งน่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ เราอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างนี้ถ้าหากว่า สังคม ที่หนึ่งที่ใดก็ตามที่อยู่ร่วมกันเหมือนกับสังคมบ้านตะโหมดแล้วอาตมาเชื่อว่า สังคมอันนั้น ก็คงจะไม่ไม่สร้างปัญหาไม่มีปัญหาให้เกิดขึ้นทางด้านศาสนาแต่ประการใดนี่นะคุณโยม
อิสลามกับพุทธในตำบลในตำบลตะโหมด ที่เราได้อยู่รวมความสามัคคีกันนั้น เนื่องจากสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรา สมัยบรรพบุรุษของเรา อ่าอิสลาม กับพุทธก็จึงได้ช่วยเหลือเพื่อแพ้ถึงกันและกัน แล้วความสัมพันธ์อันนี้สืบทอดมาตั้งแต่ สรรพบุรุษจนกระทั่งถึงโลกถึงล้านถึงเลนและมาถึงเราทุกวันนี้ ฉะนั้นข้อคว้ากับพี่น้อง ในจังหวัดและต่างจังหวัดทั่วประเทศหรือนอกประเทศ คือพวกเราต้องอยู่กัน และก็รวมความสามัคคีเพื่อแพ้ถึงกันและกัน ไม่ว่าศาสนาใดๆให้เราว่าถือว่าศาสนาไม่ใช่เป็นสิ่งประการที่ทำให้กีดกันในเรื่องด้านสังคม ของเรา ฉะนั้นการสังคมเป็นส่วนหนึ่งสังคมคือเราจะต้องมีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกัน เราอย่าเอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องกันในเรื่องสังคมถ้าหากเราอยู่ได้กันแบบนี้แล้วเรามีความเจริญและมีความรุ่งเรืองในชาติและในบ้านนั้นๆ
จากการรวมกลุ่มเพื่อขายยางพารา ซึ่งเป็นผลผลิตของกลุ่มร่วมกัน สิบห้า วันต่อหนึ่งครั้ง ทำให้สมาชิกได้มีโอกาสร่วมทุกข์ร่วมสุข พบปะพูดคุยกันอย่างต่อเนื่อง กระบวนการเรียนรู้ในการพัฒนากลุ่มก็เพิ่มขึ้น สมาชิกรุ่นแรกจึงเริ่มวางแผนทำธุรกิจร่วมกัน เริ่มจากธุรกิจเล็กๆ ที่เห็นเห็นกันอยู่ นั่นคือการรวบรวมผลผลิตยางพารามาขายร่วมกัน
การดำเนินธุรกิจของกลุ่มในระยะแรกนะฮะเราไม่มีอะไรเท่าไหร่นัก นอกจากว่าหนึ่งการรวบรวมผลิตผลยางพาราของสมาชิกออกขายเราก็ขอค่าบริการเขากิโลกรัมละห้าสตางค์นอกจากนั้นแล้วก็ยังได้ จากเศษสตางค์ที่ไม่ถึงหนึ่งบาทเราก็ขอเพื่อเป็นรายได้ของกลุ่ม ในประการที่สองก็คือว่าเราได้ซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกมาจำหน่ายให้สมาชิก แล้วก็เก็บค่าก็ค่าบริการเขาไม่มากมายเท่าไหร่เหมือนกัน จากการเก็บหอมออมริบครั้งละเล็กละน้อยต่อมาเนี่ยเราก็สะสมไปเดินทุนดำเนินการของเราเพราะว่าค่าใช้จ่ายในระยะแรกเนี่ย เราใช้จ่ายเงินส่วนตัวพอต่อมาเมื่อมีทุนดำเนินการเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเราก็ขยายธุรกิจตัวอื่น จนกระทั่งถึง ปัจจุบันก็คิดว่าธุรกิจหลายตัวที่เป็นโครงการอันต่อเนื่องแล้วสมาชิกเขาได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากเมื่อเขาเห็นความสำคัญตรงนี้ ว่าที่เราทำนั้นมันเป็นธุรกิจบริการไม่ใช่ธุรกิจในเชิงพาณิชย์ เขาจึงให้ความร่วมมือและก็สนับสนุน
การเก็บออมทีละเล็กทีละน้อย ยิ่งร้อยใจสมาชิกให้เป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น จนถึงกับตกลงใจกู้เงินมาลงทุนทำร้านค้าในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และพร้อมๆกันนั้นก็รับพนักงานมาทำงานประจำ
อย่างไรก็ตามเส้นทางสู่ความเป็นปึกแผ่นของกลุ่มก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป อุปสรรคปัญหาและคำว่าขาดทุนก็เข้ามาเยือนด้วยเหมือนกัน โดยเฉพาะการขายอาหารสัตว์ แต่กลุ่มก็ไม่ได้ท้อถอย แม้จะยกเลิกการขายอาหารสัตว์ไป กรรมการก็ยังคงลงมติให้ทำร้านค้าขายเครื่องอุปโภคบริโภคต่อไป จนสามารถยืนหยัดธุรกิจเล็กๆนี้ได้ด้วยกำไรพอสมควร
เมื่อกลุ่มเริ่มมีกำลังใจ ก็เริ่มคิดถึงการทำงานสินเชื่อให้สมาชิกได้กู้ยืมเงิน ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สำนักงานของกลุ่มเริ่มขยายตัวขึ้น มีพนักงานเพิ่มขึ้นอีกสองคน กลุ่ม ยังคงรวมตัวอย่างเหนียวแน่น และใช้กลยุทธ์ของการประชุมวางแผน พูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์และจริงใจต่อกัน
แม้วิกฤตการณ์กรณีแชร์ล้มในจังหวัดพัทลุงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมดก็ช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาให้สมาชิกและคนในชุมชนได้ ด้วยภาพลักษณ์ของกลุ่มที่มีความขยันและซื่อสัตย์สุจริต ถึงแม้ว่าเงินทุนหมุนเวียนของกลุ่มเริ่มเป็นกำไรเข้ามามาก แต่กลุ่มก็ยังคงยึดหลักมัธยัสถ์และประหยัด
ในขณะเดียวกัน การขยายงานของร้านค้าและธุรกิจด้านการเงิน พัฒนาไปอย่างมาก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กลุ่มมีกำไรสะสมประมาณ สามแสน บาท ร้านค้าเติบโตขึ้น สินค้ามากขึ้น แต่ยกเว้นไม่ขายอยู่สองอย่าง คือเหล้าและบุหรี่ ในขณะเดียวกัน เงินฝากของกลุ่มก็ได้รับศรัทธาจากคนในชุมชน มีเงินมากเพิ่มสูงขึ้น ทุกคนมั่นใจในเงินปันผลและดอกเบี้ยที่ได้รับ เพราะผู้บริหารสุจริตและไม่เกี่ยวข้องกับอบายมุข กรณีของเงินกู้ กลุ่มคิดถึงคนที่ไม่มีทุนรอนมากนัก จึงคิดดอกเบี้ยถูกมาก เพียงร้อยละหนึ่งต่อเดือน
ตอนนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรได้ประโยชน์เยอะ คือ ขายยางได้ราคาที่ดี แล้วก็ได้ซื้อสินค้าเช่นเป็นปุ๋ยในราคาที่ถูก แล้วก็ซื้อไอ้เครื่องใช้ ภายในครัวเรือนก็ได้ราคาที่ถูก และที่สำคัญของทางกลุ่มเกษตรกรที่ทางสมาชิกผมได้รับก็ในด้านสินเชื่อ เมื่อก่อนผมเองก็ฐานะไม่ค่อยดี ช่วงนี้ผมสามารถจะกู้ ใน ดอกเบี้ยที่ต่ำของเกษตรกรเอาไปขยายเนื้อที่ ตอนนี้ก็เป็นร้อยๆไร่ และเมื่อก่อนฐานะของผมก็มีรถจักรยาน แล้วก็ต่อจากนั้นผมก็สามารถซื้อจักรยานยนต์ ช่วงนี้ก็ผมดีขึ้นมาก สามารถจะซื้อเป็นรถกระบะได้ใช้ในการเกษตร ช่วงนี้ก็ในหมู่บ้านของผมใน กลุ่มของผมก็สามารถจะดึง อ่า ชาวบ้านให้มารวมเป็นเกษตรกรขึ้นเยอะ ช่วงนี้ก็ ห้าสิบกว่าคนในหน่วยของที่ห้าของผม แล้วก็ทางกลุ่มเกษตรกรก็ตอนนี้มีสมาชิกเกือบจะเป็นพัน จากผลประโยชน์ที่เกษตร สมาชิกได้รับ ก็เลยชาวบ้านก็เห็นด้วยในการ เรื่องการบริการที่ถูกของกลุ่มเกษตรกร
กลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมดพัฒนาและเติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็งได้นั้น จุดสำคัญอยู่ที่การบริหารจัดการที่ดี โดยแบ่งการบริหารงานเป็นสองส่วน โดยทั้งสองส่วนนี้จะมีการวางแผนงานร่วมกันในทุกระดับ เช่นกรรมการที่ดูแลด้านร้านค้าก็จะประสานงานกับพนักงานฝ่ายร้านค้าเพื่อพัฒนางาน และรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อการประชุมได้อย่างชัดเจนเสมอ
การประชุมของกลุ่มจะมีสามระดับคือ ประชุมคณะกรรมการประจำเดือน ประชุมหน่วยเกษตรกรรม ประชุมใหญ่ การประชุมหน่วยเกษตรกรรมจะมีความหมายต่อสมาชิกและชุมชนมาก เพราะเป็นเสมือนหนึ่งเวทีการแสดงความคิดเห็นของสมาชิกหน่วยต่างๆ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยหรือกลุ่มย่อยในพื้นที่ที่ชาวบ้านมารวมตัวกัน หน่วยละ ยี่สิบถึงห้าสิบ คนตามความเหมาะสม การประชุมนี้สมาชิกจะมีโอกาสเข้ามาซักถามข้อข้องใจต่างๆได้อย่างโปร่งใส และทางคณะกรรมการทุกฝ่ายก็จะเตรียมพร้อมข้อมูลสำหรับการตรวจสอบได้ทุกเวลา
ครับสำหรับในปีนี้ ดังที่ท่านอาจารย์ได้แจ้งแล้วนะครับว่ากลุ่มเกษตรกรทำนาทั้งหมด
จะเห็นได้ว่าการดำเนินงานของกลุ่มต้องอาศัยการประชุมเพื่อวางแผนปรึกษาหารือ ป้อนข้อมูล รับข้อมูล และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน เพื่อให้เส้นทางการทำงานเป็นไปในแนวเดียวกัน โดยอาศัยโครงสร้างของบุคลากร ห้า ส่วนคือ
ทุกส่วนจะต้องยึดหลักว่า เราต้องช่วยกันพูด
การพูดและแสดงความคิดเห็นของสมาชิกมีความสำคัญมาก ทำให้เรารู้ปัญหา และมีความต้องการ เพราะฉะนั้น ทุกสมาชิกทุกคนที่เข้ามามาร่วมประชุมต้องมีการพูดมีการแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะเอาความคิดเห็นนั้นๆมาพัฒนากลุ่มเกษตรกรของเราให้ก้าวหน้า ไปได้รวดเร็วและทำงานได้ให้ขึ้น ตามที่เราต้องการ
จุดเด่นอีกประการหนึ่งของกลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมดก็คือ การให้ความสำคัญด้านการศึกษาแก่บุคลากรของกลุ่ม ไม่ว่าจะในระดับแกนนำและสมาชิก การเปิดใจรับฟังแนวคิดใหม่ๆจากผู้รู้ทั้งจากภายนอกและภูมิปัญญาในท้องถิ่น ตลอดทั้งวิชาความรู้ที่เหมาะสมกับการทำงานของกลุ่มอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้กลุ่มเกิดความรู้งอกงามทางปัญญาพร้อมในการพัฒนาที่ยั่งยืน
ทั้งหมดนั้นคือบทพิสูจน์ของกลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมดที่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์ระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาอาศัยกันโดยเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจที่มีอยู่เดิมนั่นคือระบบตลาดและระบบของรัฐ อย่างไรก็ตามกระบวนการพัฒนาดังกล่าวมีเอกลักษณ์มีคำนิยามมีอุดมคติ และมีแนวคิดที่แตกต่างไปจากการพัฒนาในรูปแบบเดิมซึ่งได้แพร่ขยายเข้าสู่ชนบทนับตั้งแต่แผนพัฒนาแผนแรกจวบจนปัจจุบัน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นแผนพัฒนาที่ได้ถือเอาอัตราการเจริญเติบโตเป็นเป้าหมายทั้งสิ้น แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ได้ช่วยกันใช้ตัวบ่งชี้ใหม่ในการวัดการพัฒนานั่นก็คือแทนที่จะใช้อัตราการเจริญเติบโตเป็นตัวบ่งชี้ เขาใช้ความมีชีวิตชีวาของชุมชนเป็นตัวบ่งชี้ใหม่ และเน้นการพัฒนาที่ถือมนุษย์เป็นศูนย์กลางของการพัฒนา กว่าสองทศวรรษของความงอกงามและสร้างสรรค์ กลุ่มเกษตรกรทำนาตะโหมด ย่อมเป็นบทพิสูจน์ที่ยืนยันได้ว่า สถาบันเกษตรกรเข้มแข็งครอบครัวเกษตรกรมั่นคง